大家好欢迎到汉语课四年级สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเหล่าซือตะวันนะคะ กับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เป็นคลาสเรียนวิชาภาษาจีนเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะอ่าทีนี้เรื่องของวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่อง他在唱歌ก็คือเขากำลังร้องเพลงนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับการกิจวัตรนะคะ การกิจกรรมนะคะ ในการร้องเพลงในการเต้นประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะคำว่าช่างเกอช่างเกอร้องเพลง ต่อไปคำที่สองนะคะเที่ยวอู่เที่ยวอู่เต้นคำที่สามข่านชูข่านชูอ่านหนังสือ ต่อไปข้อที่สี่จั่วกงเคอจั่วกงเคอทำการบ้าน หรืออีกคำหนึ่งนะคะคำว่าจั่วจั่วเย่ก็ได้นะคะ แปลว่าทำการบ้านเหมือนกันค่ะ ต่อไปชิงยินเย่ชิงยินเย่ฟังเพลง ต่อไปหัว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 ก็คือวาดภาพนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะคำศัพท์เพิ่มเติมอันนี้เป็นคำกริยานะคะคำแรกคำว่าจั่วจั่วตัวนี้แปลว่าทำนะคะ ใช้กับกริยาอาการนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าทิงทิงตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ว่าเขากำลังฟังฟังอะไรอ่ะชิงยินเย่ฟังเพลงอย่างนี้นะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะคำว่าใจกำลังจุดจุดจุดอยู่ เขากำลังทำอะไรเช่น จั่วใจกงเคอเขากำลังทำการบ้านเป็นต้นนะคะ โอเค ทีนี้ นักเรียนคะ เราไปดูชั่วอี้ชัวประโยคสนทนาของเรานะคะ เขาถามว่า他在做什么他นะคะ他ตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ他ตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายเขาถามถึงเขาผู้ชายคนนั้นน่ะทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็เลยตอบว่า他在唱歌他在唱歌เขากำลังร้องเพลงนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเขาถามทาให้ตอบทานะคะ เป็นประธานนะคะ在做什么เขากำลังทำอะไรอยู่ ก็ใส่คำ กริยาคำนั้นเข้าไปนะคะตามด้วยคำนาม โอเคนะคะโอเคต่อไปนะคะเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่สิบห้านะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบห้าเขาบอกว่ายังไงคะ อ่าเขาบอกว่าชิงลี่ยินชิงลี่ยินเฉียนอีเฉียนใช่ไหมคะอ่ะชิงลี่ยินเฉียนอีเฉียนเขาให้นักเรียนนะคะ วงกลมคำศัพท์ที่ได้ยิน อ่ะเรามาดูคำศัพท์ที่ได้ยินเราซึ่งจะเป็นคนพูดนะคะแล้วให้นักเรียน วงกลมคำศัพท์มี A B C นะคะวงกลมคำศัพท์ที่นักเรียนได้ยินนั่นเอง อ่ะทีนี้ คำแรกนะคะคำแรกคำว่า คำว่า อ่า เที่ยวอู่ เที่ยวอู่ เที่ยวอู่อยู่ตรงไหนนักเรียนวงกลมเลยนะคะ โอเคต่อไปคำที่สองค่ะ ข้อที่สองคำว่า ข่านชู ข่านชู อ่าเสร็จหรือยังคะข่านชูอยู่ตรงไหนเอ่ยต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามคำว่าคำว่า หัว หัว หัวหัว อ่าหัวหัวตรงไหนเอ่ยโอเคต่อไปค่ะคำที่สี่ คำว่า ชิงยินเย่ ชิงยินเย่ โอเคนะคะชิงยินเย่อ่า ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหน้าที่สิบหกกันค่ะแบบฝึกหน้าที่สิบหกนะคะเขาบอกว่า เลี่ยนยี่เลี่ยน然后把字写在括号内จงโยงเส้นจับคู่แล้วเขียนตัวอักษรลงในวงเล็บนะคะอ่าทีนี้เราไปดูตัวอย่างเราซื้อมีตัวอย่างให้นะคะ ตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สิบหก ก็จะเป็นการประกอบคำนะคะ คำนี้นะคะเราซื้อก็ ยกตัวอย่างคำว่าเคออ่านักเรียนคะเวลาที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดนักเรียนต้องมีแบบเรียนคู่เสมอเพราะว่านักเรียนต้องเปิดแบบ เรียนเปิดคำศัพท์หน้าที่เราซื้อสอนนั่นเองนะคะเราซื้อเอาคำศัพท์มาจากในแบบเรียนทั้งหมดเลยนะคะอ่ะทีนี้คำว่าเคอตัวนี้นักเรียนคะหาซิมีคำว่าอะไรมีคำว่า หรานกับคำว่ากัว มาประกอบร่างกันนะคะ เป็นเคออ่าโอเคนะคะ ให้นักเรียนไปดูในแบบเรียน แล้วก็เอาคำศัพท์นั้นมาประกอบร่างกัน แล้วก็เอามาเขียนตัวจีนลงในช่องว่าง แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ถ้าใครไม่สน ถ้าใคร อ่าสนใจตรงไหนนะคะ ให้ทักไลน์เราซื้อมาได้เหมือนเดิมนะคะ หรือใครไม่สงสัย ใครอยากจะส่งงานให้เราซื้อตรวจส่งเข้ามาใน ไลน์ส่วนตัวเราซื้อได้เลยนะคะอ่ะ ก็เหมือนเดิมการส่งงานเข้าอัลบั้มหรือเข้าใน แชทส่วนตัวเราซื้อเลยก็ได้นะคะอ่าทีนี้สำหรับวันนี้นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ谢谢大家再见。